หมัดเป้าวัดหมัดเป้า
ไอ้กระจอก
หมัดเป้าหมัดหมัดเป้าว่าเป้า
มึงหมัดหมามึงอ่ะหมัดหมามึงอ่ะ
หมัดหมัดหมัดมันหมาเหี้ย
หมัดหมามึงอ่ะไอ้ควายหมัดหมา
หมัดหมามึงอะ
เฮ้ยเลื้อนชนในหัวเขียวกันป้าป้า ไอ้กากวายโดนชนโดนกูยุไอ้เลื้อนชนไอ้ควาย โดนกูยุไอ้เลื้อนชนไหนไอ้เหี้ยมึงอ่ะต้องขนาดไหนวะไอ้โง่ไม่มึงดับจัดอ่ะไอ้เหี้ยไม่มึงโคตรดับเลยไม่ได้ยินเลยเลยอ่ะไม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยกระจอก
ตัวหมดอยู่บนรถไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มึงไม่ได้ยินเลยเลยเมื่อกี้ <laughs> โดนกูหลอกไอ้เหี้ยไม่มันโคตรดังอ่ะ
โอเคนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากเล่นแบบเต็มระบบ ผมขอแนะนำร้านพิกกี้สโตร์มีโปรเสกอาวุธ พร้อมปลดแบนได้ทุกประเทศ และโปรอีกมากมายให้ได้เลือกใช้ รับรองเต็มระบบแน่นอน หรือถ้าใครชอบแบบครบจบเต็มระบบทางร้านได้จัดเซตรวมไว้ให้แล้ว แล้วถ้าใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปใช้กันเยอะๆนะครับ ที่พิกกี้สโตร์ อ่า อ่าร้านกูพิกกี้สโตร์เรื่องกันตลอดแล้วพวกกูมีโปรอ้อสัตว์แล้วกูไม่ได้โมอ้อไอสัตว์ทุกประเทศพวกกูโชว์อ้อเรือนเต็มระบบไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูตบ เรือนพวกกูเลี้ยงกันตลอดบอกไอพวกกระจอกเดี๋ยวมึงกลายเป็นศพอ้อ
ไอ้กากเอ้ยไอ้กากไอ้กากเอาไอ้กาก
เฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ใครชนมึงมึงโดนไม้เขาไอ้เหี้ยนี่โดนไม้แล้วร้องไอ้เหี้ยคนหลุดอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ยโดนโดนไม้ล่วงเองแล้วร้องกูชนเอ้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยอะไร เพื่อนเพื่อนไม่ครบหรอกมึงอ่ะ
ลำลำไม่ดีโทษปี่โทษกองเบ้าน้อง
มึงไงเหี้ยเสือก
<laughs> ลำไม่ดีโทษปี่โทษกองเบ้าน้อง
ไปไปไปไกลไป
ไอ้เหี้ยโดนไม้เขาล่วงร้องร้องกูชนไอ้เหี้ยโคตรเอ๋อไอ้นี่ดูดูไอ้นี่เอ๋อจัดอ่ะ
ไปไกลไปไปไกลไป ไปไกลไปไปไกลไปไปไกลไป
อะไรอ่ะไปไกลๆทำไมอ่ะไหนบอกเก่งอ่ะ
ไปไกลมึงก็ลงมาตี
แล้วก็คนเก่งไม่ไม่ตีจะตีทำไมอ่ะเปลืองอ่ะ
เนี่ยมึงมึงเรียกมึงเรียกให้กูลงมา
เอาเอาอะไรอ่ะไอ้เหี้ยวิ่งตัดหน้ารถกูเองนะโง่เองอันนี้ข้อหาโง่ข้อหาโง่
มามึงก็ลงดิมึงก็ลงดิลงดิ
ไอ้กระจอกมึงจะมาก่อรถกูทำไมสับสัมภเวสีมันเนี่ยมึงอ่ะฮะไอ้หัวสาลายไอ้หัวสาลายหัวเขียวเอ้ยกูไม่เกี่ยวไอ้เลื้อนชนมันเลย
มึงเรียกให้กูลง ไอ้ยา ยายายา
ไอ้ไอ้เลื้อนไอ้เลื้อนชนไอ้หัวเขียวนี่เว้ยเลื้อนเว้ยเอ้ยเลื้อนชนไอ้หัวเขียวกันป้าป้า
ยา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 
ไอ้กาก ไอ้กากวายโดนชนโดนกูยุไอ้เลื้อนชนไอ้ควาย โดนกูยุไอ้เลื้อนชนไหนเหี้ยมึงอะต้องขนาดไหนวะไอ้โง่ ไอ้กาก ไม่แหกปากแล้วเหรอไอ้กากไอ้กากไม่ไม่เก่งไม่ใครก็ได้หมดแล้วเหรอไอ้กาก
อ่าด่ามาด่ามาด่ามา ด่ามาด่ามาด่ามา
จัดคลิปไปแจ้งแอดมินไอ้กระจอก จัดจัดคลิปไปแจ้งแอดมินไอ้กระจอก
วัดด่าน้องกูเปล่าวัดด่ากับน้องกูเปล่า
โอ้ มึงมึงไม่ไหวอะพวกกูหรอกไอ้เหี้ย
มึงวัดด่ากับน้องกูไหมมึงเอากับน้องกูไหม
มึงไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยกูกูเอามาสามวันเลยพวกกระจอกตรงเนี้ยมีไหนสักตัววะ
แบบที่แบบแบบ
กูเอามาสามวันแล้วเนี่ยเงียบปากหมดอ่ะ
มึงวัดกับน้องกูไหมล่ะมึงวัดกับน้องกูไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย กูเอามาสามวันแล้วตรงเนี้ยเงียบปากหมดแหละไอ้เหี้ย
วัดหมัดเป้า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 
ไอ้กระจอก
หมัดเป้าหมัดหมัดเป้าว่าเป้า
มึงหมัดหมามึงอ่ะหมัดหมามึงอ่ะ
หมัดหมัดหมัดมันหมาเหี้ย
หมัดหมามึงอ่ะไอ้ควายหมัดหมา
หมัดหมามึงอะ
<laughs> เนี่ยแล้วแล้วจะจะเล่นดีได้ไงอ่ะก็เจอมึงปากดีเงี้ยไอ้น้อง เหี้ยกากไอ้กากไอ้กากทำเป็นโวยวายเหี้ยเจอของจริงอะดิ ไอ้กากเจอของจริงก็ไอ้เงี้ยปากนะเฮ้ยไม่ไม่ดับเหรอน้องเฮ้ยเลือดอะไรมันไอ้เลือดอะไรมัน เว้ยเชี่ยมึงโดนผู้หญิงตีตายมึงต้องขนาดไหนวะน่ะไอ้เหี้ยต้องขนาดไหนอะน้อง ไอ้เหี้ยโดนผู้หญิงตีตายรั่วเลยกูอะแล้วบอกว่าใครก็ได้เขาว่าตรงเนี้ยใครก็ได้เขาว่าโดนผู้หญิงตีตายเหี้ยร้องไม่ออกไอ้เหี้ยกระจอกจัด
เอ็งเอ็งอย่าเสือกเลย
เฮ้ยแล้วมึงเป็นอะไรอ่ะใครใครใครพูดลำโพงวัดอะไรเมื่อกี้วะน่ะ ไอ้เหี้ยใครยืมลำโพงวัดอะไรมาน้อง
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้หัวเขียว
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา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 ลงมาลงมาลงมา
ไอ้หัวเขียวไอ้กระจอกไอ้หัวเขียวไอ้กระจอกไอ้หัวเขียวไอ้กระจอกไอ้หัวเขียวกระจอก
ลงมาสิลงมาสิกล้าไหมล่ะมึงกล้าไหมเอางี้
ไอ้หัวเขียวกระจอกเฮ้ยมึงไม่รู้ว่าเวลาบูท
มึงอะกล้าไหมมึงลงมาดิชื่อเลี้ยงไอ้สัตว์
มึงมึงไม่รู้ทำไมมึงดับจัดอ่ะไอ้เหี้ยไม่มึงโคตรดับเลยไม่ได้ยินเลยเลยอ่ะไม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยกระจอกจะเลื้อนไม่ยังเลื้อนไม่เป็นเลยมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงมีอะไรวะ
กลัวหมดอยู่บนรถอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มึงไม่ได้ยินเลยเลยเมื่อกี้ <laughs> โดนกูหลอกไอ้เหี้ยไม่มันโคตรดังอ่ะ <laughs> เอ้ยหมัดหมาหัวเขียวเว้ย เอ้ยเงียบปากไอ้เหี้ยกลัวกูไอ้เหี้ยเนี่ย เอ้ยไม่ต้องกลัวน้องมันแค่ในเกมพี่ไม่ทำอะไรน้องหรอกน้อง
ตีนขมับแม่ง